ค่ะ วันนี้เราจะมาทำโรตีพิซซ่านะคะ โรตีพิซซ่านะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะทอดก่อน นี่ค่ะ เราจะกลับไปกลับมาเราทอดก่อนนะคะ ให้ข้างในเขาสุกก่อน โอเค เดี๋ยวเรากลับด้านก่อนนะคะ อันนี้เขายังไม่ค่อยเหลืองมาก เดี๋ยวเราจะทำเป็นโรตีพิซซ่า ให้มันเหมือนพิซซ่าเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะโรยด้วยแฮมนะคะ เราไม่ได้ใส่เยอะ เราใส่แค่นี้พอแล้ว เราจะทดลองก่อน แป๊บนึงนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะโรยด้วยซอสมะเขือเทศนะคะ นี่นะคะ เราจะใส่ซอสมะเขือเทศลงไป เราจะใส่ชีส อันนี้ชีสนะคะ เป็นช่วงทดลอง อาจจะดูคลุกคลักคลุกคลักหน่อยนะคะ ใส่ชีส แต่จริงๆมันต้องใส่ไอ้มอสอะไรอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ ที่เป็นชีสอีแบบนั้นนะคะ แต่ว่าพอดีไม่มีก็เลยใช้แบบนี้ไปก่อนนะคะ เราใช้แบบนี้ไปก่อน แล้วก็ตามด้วยมายองเนส มายองเนสนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วเราเอาฝาอบไปนิดนึง แล้วเปิดไฟ จะดูยัง มันไม่ใช่ชีสตัวนั้น ถ้าเป็นชีสตัวนั้นจะดีมาก โอเค เราปิดไว้ โอเคค่ะ โรตีพิซซ่าเสร็จแล้วนะคะ